ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเนาะ อ่าเอามื้อนี้ทางช่องเดินทางมา ตามต่อแนวทางปู่วัดป่าอุดรโค้งสุดท้ายเนาะเอาพี่น้องเด้อปู่กำลังสิเฮ็ดตัวนี้เนาะเพราะว่าทุนสิว่าสิเฮ็ดอ่าเทพื้นรอบโบสถ์ ยังบ่ได้พอเนาะ ปู่ก็เลยมาเฮ็ดร่องน้ำตัวนี้ก่อนเพราะว่าน้ำขัง เนาะนี่ กำลังขุดแล้วพี่น้อง เนาะ ก็ซื้ออุปกรณ์มาแล้วก็ปู่ว่าให้แจ้ง สายบุญเพิ่นแหน่เนาะเพิ่นสั่ง หินสร้างทรายมาแล้ว เนาะสร้างหินสร้างทรายมาแล้วก็จะว่า เงินที่ว่ารวมบุญกันเข้ามาเฮ็ดหยังแหน่ ว่าอันนั้นทุนหลายพี่น้องเนาะต้องรอ อ่าสำหรับเท พื้นอ้อมโบสถ์ ตรงงานใหญ่ดีเนาะตาปู่ก็เลยเอามาเฮ็ดตัวนี้ก่อน ไหลลงไป ลงไปบ่อพุ่นครับเนาะ อืมปู่ก็มาเทใหม่นะพี่น้องเด้อ เอาไป สำหรับ บรรยากาศ มื้อนี้ เป็นจังได ตัวเลขตัวเบอร์เป็นจังได เดี๋ยวรอติดตาม บรรยากาศไว้กันเข้าไปรับชมบรรยากาศรับกันครับ
ขันน้ำมนต์เด้อ
ขันน้ำมนต์
เอาครับผมเนาะ
เออขันน้ำมนต์มาเพิ่มแล้วครับมันเรียกว่าเขียปูไปหนองคาย
ผู้ไปงาน
เอามาฟัง
เออไปหนองคายก็เลยเอาลงไว้ใบเดียวกันก็เลยให้ได้น้ำกันอันนี้เป็นอันเก่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเก่า
อืมเอาเป็นงวดที่ผ่านมา
งวดที่แล้ว
เอองวดที่ผ่านมาเออ
งวดที่ผ่านมา
ค่ะปู่
งวดที่ผ่านมาจังว่า เอาอันนี้นี่อันเอางวดนี้บัดนี้
อ่า
อ่าเป็นจัง
อัน
งวดวันที่
ไดบัดนี้
นี้งวดประจำวันที่สิบหก
เออ เอออันที่อัน เอฟมินเกียบละมาเขียนไว้นี่ก็ได้อันเลขเพ่งมื้อนั่นละ
ครับผม โอ
โอ้
้
แล้วมันเกี่ยงหมดเลยบ่ปู่
<coughs>
<laughs> บ่เกี่ยงหมดแล้ว
เอาพี่น้องมาตามต่อได้พี่น้องเด้อ
อืม
ค่ะ
สำหรับแนวทางปู่วัดป่าอุดร
ให้ว่าให้ว่างวดนี้ที่มีใบเดียวนี่ล่ะ
ฮะ
จะจะจะบ่ได้หลายใบคืองวดบางหนึ่งบางหนึ่งมีสองใบเด้
อืม อื
โอ
ซุ่มซุ่มเพิ่นโทรมาบ่ได้จักคนเด่นตัวนี้
ม้
บ่ได้ได้แต่ซุ่มมาเอานี่นะ
โอ
ซุ่มทางช่องมาเอาได้หมดแต่ว่าซุ่ม้ซุ่มโทรมาปู่บ่ได้เอาใบนี้เว้า
อ๋อ
ครับผม
<laughs> ได้เอาแต่ใบนี้เว้านี่เอาไปเอาแต่ใบนี้เว้าก็เลยก็เอาเลยบ่ได้ตัวนี้สามสองนั่นน่ะ
อืม อืม
ได้บ่ได้ปู่ก็มาเอาแต่ตัวนี้นะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าสี่สามสามนี่ก็ได้ทุกคนล่ะก็มาสามสามแต่ว่าสามสามมื้อนี่ก็ได้อยู่แต่ว่ามันไปอยู่ทางหน้าตัวล่ะเนาะ
ผม
ค่ะ
ครับผม
มันบ่มาอยู่ทางหลังไหมตัวอัน ตัวอันนั้นนั้นตัวตัวกับอันอันแอดมินเกียบนี่จังค่อยนั่นเนาะ
อา
ที่
ครับผม
ค่ะ
พากันจับบอกเลยนะ
อ
ค่ะ
จับออกสามสองกับสามสี่เนี่ยเขาเลยเนาะมันว่า
ืม
อา
อืม เอาสำหรับอ่างวดนี้ ที่ว่ามาต่องวดเนาะปูเนาะ
อืมนี่มาตัวงวด
บ่รู้ว่าปูแปลได้ไป
ก็ก็มาจับออกตัวเก้าหนึ่งนี่ก็เป็นหกหนึ่งสินะ
โอ้เก่านั่นก็คือตัวเก่า
อ๋อ
เออ
อาตัวเดิม
สิ่งงวดที่ผ่านมาที่ปูนิมิตฝันเนาะ
อืม แมน
อืม
ตัวเก่า
เออตัวนี้
ตาม ตัวนี้เป็นเลขเพ่งมือนั่นละ
เพ่งเนาะเห็นอยู่หน้า
เออตัวเพ่ง มาในมิ้นเกียบ
อ่า
ในมิ้นเกียบ
ปู ปูว่า ห้าสามสองตัวไทายเห็นชัดชัดเนาะ
อืมบัดนี้เลยเอาอ่าทางหน้านี่อ่าขึ้นบ่ชัดอยู่หน้าเอฟมินน่ะก็เลย
อ่า ครับ
เลยเอาหกเอามาหากับหกนี่แหละซั่นดอกก็เลยยับแต้มหนึ่ง
เออคล้ายคล้าย คล้ายๆกัน
ก็เลยเป็นหกห้าสาม
อืม
อ
อืม
แต่ว่าสืองสองตัวบ่ได้จับออกให้เด้อคันแม่นสองตัวก็ให้เพิ่นจับเอาหกหกสามหกสามห้าสามนะ
ม ครับผมครับผม
อืมค่ะ
จับเอาบ่ได้บ่ไปตัดให้นะ
จับเอาจับเอา
อืม
อ่า
ให้ เอฟ ซี เพิ่นตัดเอา
ค่ะปู่
อันนี้แม่นเลขขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์ไปใส่กับปู่
เออขันน้ำมนต์ <coughs> นี่เพิ่นนั่น
ไปหนองคายติ
เอฟมินเพิ่นมาแปลออกเพิ่นว่าเห็นตัวนี้
ขันน้ำมนต์
แล้วเออขันน้ำมนต์
สวดอยู่ไสปู
ฮะ
สวดอยู่ทางไหน
อยู่หมดหมดทุกคนเลยเด้ร่วมคณะร่วม
อยู่อยู่วัดนี่
แม่นวันพระ
โอ้วัด
ก่อนนี่ไหม
โอ
ละ
พระก่อน้เออใ
วันพระ
โอ้ครับผม
ห้ว่างวดงวดที่ได้งวดที่มั่งแปดสามกับเขาเด้
ใหญ่
ครับผม
งวดนั้นก็เลขขันน้ำมนต์กับเขาเด้
โอ้เลขขันน้ำมนต์อยู่วัดนี่แหละ
เออ แม่นชุด
เนาะ
หมดคณะส่วนร่วมที่เพิ่นลงสวดนะ
ครับผมครับผมคือ
อ่าทั้งทั้งเจ้าวัดเพิ่นเลยก็ได้เฮ็ดเนื้อเลขขันน้ำมนต์
เห็นเห็นเป็นตัวลักษณะนี้
อืมเพิ่นอันอันนี้เอฟ
แปลว่า
เอฟเอฟมินมันตีออกเอฟมินช่องหนึ่งตีออกเป็นจังซี่
ครับ ครับผม
แล้วช่องหนึ่งเพิ่นมาเพิ่นตีเป็นจังซี่น่ะเห็นบ่คือกัน แต่ว่าผู้ก็ถ่ายไว้อยู่ดอกว่าเดี๋ยวจะเอาให้เบิ่ง
โอ้ โอ้เอา
เอาให้เบิ่งคือกันว่าสิแม่นตัวใดนี่นี่นี่
มันก็ ธรรมดาปู
นี่เขาเจ้าตีเอานะ
อืม
ต่างคนต่างกัน
ต่างคนต่างตีนะ
อ่า
อ๋อต่างคนต่างตี
อืม
ต่างบ่เอ่อเห็นคือกันดอก
อืม
เนาะ
น่ะถ่ายไว้เบิ่งก็เลยว่าพากันแปลเอานะ
เอา พี่น้อง
อืม
ซูมเบิ่งเอาเนาะ
เอาสู้
อืม
แอดแอดมินบ่ได้อันนั้นดอกเนาะพิจารณาเบิ่งเอา
มือ ตีไปตาตามตัวนั่น
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าสองแปดนี่มันปู่เห็น
แหละนั่นแหละ อ๋อสอง
<laughs>
โอ้
แปดปูเห็น
สองแปด เนี่ยสองแปดมันปู่เห็น แต่ว่าศูนย์สองเจ็ดนี่มันทั้งช่องมันเห็นเออ
โอ้ปูเห็นสองแปด
โอ
ครับ
้
ครับ
สองเจ็ดสามนี่เพิ่นแปลอยู่นี่ละ
สองเจ็ดสาม
อืมเพิ่นก็แปลเอาคือกันนี่เลย
เออแปลเอาอยู่นี่ละเออ
ขันเดียวกันนี่ล่ะปูสิปู
แต่ว่าตัวแต่ว่าตัวนี้ก็ชัดอยู่ได้อันสองเจ็ดเบื้องทางนี้เป็นเป็นเจ็ด
<laughs>
อืม
เบื้องนั้นก็เป็นสองนะตัวนี้
อื
นี่ไหมนี่ไหม
ม
เนาะชัดอยู่
อืม
แต่ว่าสามนี่เพิ่นว่าสามผู้ช่องนี่เพิ่นว่าสามเจ็ดเพิ่นนะ
ครับผม
เลยแปลไปเอาต่างคนต่างเบิ่งเอา
อืม
เอาเอาเอา
ต่างคนต่างมือเอา
ต่างศพ
อืมเป็นเป็นชื่อว่า
ซองเอาเนาะปูเนาะ
ต่างเห็น
กันแม่นนั่นก็สิแม่นดวงเนาะ
ครับผม
อืม
อ่ะก็คือขันน้ำมนต์
ค่ะ
อืมอันนี้ขันน้ำมนต์อันนี้เป็นอันเลขบักเขียผู้ไปหนองคาย
โอ
เพิ่นปาดบัก้เขียใส่อันทางนั้นแต่ว่าน้องสาวเพิ่นถ่ายรูปมาก็เลยอั่นเบิ่งนำเพิ่นแล้วปู่ปู่เห็นเป็นสามห้าสามห้ามันก็มาตรงกับเลขเพลงบัดนี้แต่ว่าน้อง
อ๋อ
ปูไปปูไปงาน
สาวเห็นเป็นสองห้า ไปงานศพ
งานศพ
อืมญาติเสียอยู่หนองคาย
โอ้เขาเจ้า
โอ้
ส่วนมากงานศพเขาเจ้าสิเอามะเขือมาเสี่ยงทาย
แม่น
โอ้
บัดนี้น้องสาวมันเลยไปเบิ่ง
ครับ
บัดนี้เลยเอามาให้อันอันให้ปู่เบิ่งนำ
ครับ
ปู่ก็เลยเห็นเป็นสามหาแต่ว่าน้องสาวนี่เป็นสองหาแต่ว่าหานี่ชัดขนาดเด้
อืม
หานี่
โอ
เอามันก็ตรง้กันกับเลขนี้นี่สองสาม
ชัดเจนเลยเออแต่ว่าตัวตัวนี้เห็นบ่คือกันก็เลยมาจับใส่กันนะ
เลขมะเขือ
ก็เลยมาจับใส่กันได้เอาเป็นสองสามหาโลดค่าแจนแอฟที่เพิ่นอยากตัดออกก็ยังค่อยตัดเล่นเอา
อ่า ครับผม
น้องสาวเห็นเป็นสองหาปู่เห็นเป็นสามหานะเห็นบ่คือกันไหม
มันจะคล้ายๆกันเนาะปู่เนาะ
อืมมันก็คล้ายๆกัน
อ่า ปู่เห็นเป็นสามหา
เออ
อีกผู้หนึ่งเห็นเป็นสองหา
ครับ เออ
อืมเลขบักเขืองานศพเนาะ
แต่แต่ว่าก็อยู่คนละตัวเด้มาจับด้วยกันอยู่คนละหม่องเด้
อืม
โอ้อยู่คนละหม่อง
ห้ากับ เออห้ากับสามนี่ก็เลย ผู้น้องสาวมันเห็นมันว่าเห็นเป็นสองหาว่าซั่น
โอ้บ่ได้บ่ได้อยู่ติดกันคือปู่
แม่นผู้เห็นสามกับห้าก็อยู่คนละหม่องแต่ว่ามาจับใส่กัน
อืม ค่ะ
แต่ว่ามัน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 ก็มาเข้าตรงกับเลขเพ่งเด้บัดนี้
เออแม่น
ครับ
เลขเพ่งเห็นเป็นห้าสามนี่แม่นบ่ล่ะ
แล้วเนาะ ค่ะ
อื
อันนี้เป็นสามหาแม่นบ่ล่ะ
ม
แต่ว่าก็เลยมาเข้ากันก็เลยว่าเอาเอามาให้อ่า
ครับผม อืม
เอมินเพิ่นเมืองนำนะ
อ่าเอามาฝากมาตอนกัน
เอามานั่นให้ เอฟ ซี เพิ่นลงทั้งสองนำเนาะ
ครับผม
ให้เขาเบิ่งกันมันก็ตรงกันอยู่ทั้งที่นะ
อืม
แต่ว่าผู้ก็สิบอกว่าชัดเจนอีหลีแม่นนั่นอีหลีแม่นวันที่สิบบ่สิบห้ากับสิบหกเด้อ
ฮะ
ผู้ผู้ไปหาปู่ใหญ่มาเมื่อกี้นี่
โอ้
ที่ผู้ไปนะ
ค่ะ
ครับ
ที่นั่นผู้ไปเออปู่ดำไงปู่ดำไปหาเพิ่น
ปู่ขึ้นไปแล้ว เพิ่นว่าจั่งใดปู่สิบห้าพู้นบ่
ปู่ดำปู่องค์ดำนะ
จ้ะ
มีปู่องค์ดำองค์ขาวได้อยู่นี่
เต้
เออ
ผู้มี
อยู่เอออยู่นี่เด้ ต้นแค้นใหญ่ก็ยังพาไปเบิ่งแล้วเด้บ่แม่นบ่
โอ้
อืมค่ะ
ต้นแค้นใหญ่ที่เฮาย่างอ้อมโบสถ์ไหม
ค่ะ
ครับ
เออ
อื
อืม
ต้นแค้นใหญ่บ่มันเป็นร้อยๆปีพุ่นบ่กอดเจ้าว่าจะกี่หุ่มคน
ม อื
กอดบ่หุ่มโอ้
ม
บ่แม่นอีกช่องนึงไปไทยบ่ได้บ่แม่นมือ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 กัน
อ่า
บ่เราย่างอยู่เราย่างอ้อมอยู่
ย่างไป บ่ได้ไทยเนาะบ่ได้ไทยเนาะ
โอ้ยใช่ครับ
อืม
อืมย่าง
เออ
นางอ้อมโบสถ์ซื่อ
อ้อมอยู่ เนี่ยต้นแคนแม่นบ่น่ะ
อืมย่าง ย่างอ้อมโบสถ์ซื่อๆมื้อนั้นเนาะ
เดี๋ยวไปน่ะ
ๆครับ
มื้อนั้นย่างอ้อมโบสถ์ซื่อๆเฮาไทยอ้อมโบสถ์แต่ว่ามื้อนั้นก็เฒ่าสามตัวพุ่นเด้ล่ะ
อืม
อัน
อืม
ที่หาอีหยังล่ะ
ครับ
ห้าเก้าสี่บ่
ครับผม
อืม
งวดมื้อนั้นเนาะ
ครับ
แต่ว่ามัน ก็คือว่านั่นล่ะก็ได้เล็กน้อยก็ก็เลยรอหาเที่ยนั้นก็ได้เที่ยเดียวร่วมกันยังสิเฮ็ดเที่ยเดียวมันสิหมดหลายแสนอยู่นะ
อืม ครับผม แต่ว่าปู่บ่ทันได้นินิมิตเพิ่มแม่นบ่งวดนี้มีจั่งใดปู่
มีเพิ่มอยู่แต่ว่าแห่งจำบ่ชัดแต่ว่าเพิ่นว่าเลขที่มาตัวเก่าเด้
ฮะ
ตัวเก่าว่าซั่น
ตัวเก่างวดใด
เก้า
ตัวเก่าตัวเก่าตัวใดปู่ก็พยายามถามอยู่แต่ว่าตัวเก่านี่มีเก่าเด้
บาดนี้
โด
คันคันมีเก่ามันสิบ่แม่นงวดนี้บ่ซั่นเด้
เอาก็สิบ่อันนี้บ่ปู่
นี่แหมนี่แหมงวดที่มันเข้านี่แหมนี่แหมงวดที่เข้านี่แหม
เก้าหนึ่งนี่เด้ปู่
ใช่ล่ะ
ฮะ
งวดที่เข้านี่แหมงวดที่แหมห้าเก้าสี่นี่แหม แต่ว่าเพิ่นว่าตัวเก่าว่าซั่นว่าแต่ว่าให้รอเบิ่งอีกสองมื้อเด้อเพราะมื้อนี้สิบสาม
ตัวตัวเก่าบ่รู้ว่าตัวเก่างวดใดติ
อื
แม่นแต่ว่าตัว
ปู่
ม
เก่างวดใดแต่ว่าบางหนึ่งหั่นก็แปดสามมันก็มาตัวเก่าเด้เนาะแม่นบ่
ครับ
อืม
แต่ว่าบัดนี้มันสิเก่าอันใดซิ
เก้าอันใดล่ะปู่
นี่ตัวเก่านี่นี่นี่ที่ปู่นิมิต
จังว่า
เห็นพระพุทธรูปน่ะ
แม่นเออที่มันเก่านี่ซั่นเด้
เออ ตัวเก่านี่บ่ทันออก
อืมแต่ว่าก็เลยนั่นล่ะไปหาผู้ใหญ่เลยว่าเพิ่นว่าอีกสองมื้อยังว่าอีกสัตว์ว่า
อืมอืม
อีกสองวัน
อีกสองวัน
โอ้เพิ่น
มื้อมื้อนี้วันสิบสามเนาะมื้ออื่นสิบสี่มื้อฮื้อสิบห้า
ครับผม
นี่ล่ะ
อ๋อ
ก็สิแม่นสิบหกก็พอดีได้ลงยามมื้อเช้าแล้วปู่ว่า
อืม
เนาะ
อืม
ตั้งตั้งสิ
เอาเป็นโค้งสุดท้ายเป็นว่ามือ
อ่าตั้งตั้งชัดเจนนะปู่
อืมชัดเจน มื้อนั้นชัดเจน
โอ้อันปริศนาอันนั้นผู้ชายผู้แปลไป
ยังยังปู่ก็รอว่าที่มื้อมื้อสุดท้ายเอาชัดเจนปู่ไปหาปู่ใหญ่มาเมื่อกี้ก็ว่าสุดท้ายชัดเจนว่าจะเน้นแบบที่ว่านั่นเลยนะแบบชัดเจนกว่า
โอ้ โอ
อันนี้ก็อ่าเฮาฟังพิจารณาไปเบิ่ง
้
เบื้องต้น
แต่ว่าเฮือสิเลขอยู่ในนี่แต่ว่าเพิ่นสิแบบว่าสิให้เน้นให้ถูกตัวนะบางหนึ่งหันเน้นบ่ถูกตัวเด้
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
บางหนึ่งหันคันถ้ามาเน้นอัน
อืม
ตัวอันตัวนี้นี่โอ้ยมันก็
อ่าอัญญะเลยเนาะปูเนาะอาญะเลยเดี๋ยว
อาญะเลยล่ะนี่นี่นี่แม่นคันมาเน้นตัวเนี่ย
คันมาเน้นนะ
เฮาบัดมาเน้นตัว
อ่า
ตัวนี้บัดนี้แม่นบ่ตัวนี้นี่นี่นี่แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
เฮาบัดมาเน้นห้าเก้าหนึ่งนี่มันสิมันมาตัวนี้หัวนี่ล่ะนี่
อืม
แต่ว่า
อืมตัวเก่านี่
บ่ทันชัดเจนนะแต่ว่าลองรอเบิ่งมือมือมือนี้สิบสามเนาะ
เอ้าผู้ชายสามคนมันก็เก้าห้าเอาหามาใส่กับเป็นห้าเก้าหนึ่งคือ
เออ
อืม
นั่นแล้วเขาเจ้าว่าตีกันสั่นอยู่ดิ
อืม
เขาเจ้าซุ่มเขาเจ้าตีกันนั่นอยู่แต่ว่าผู้ว่าให้อาจจะมีอีกทีนึงนะ
อืม
คันแม่นบ่ได้มาก็โทรเอาคือเก่าล่ะคันมื้อยากนะมื้อนั้นยากเนาะ
อืม โอ
โดยมาก้ก็โทรแต่มื้อนั้นเด้
อืม
แต่มื้อนั้นก็คิดว่าจังเห็นม่อนลอยลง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 มาเลขสามเก้าแหม
แม่นอยู่เนาะปู่โอ้
ผู้ว่าอ้าวมาจังได๋อีกบัดนี้ซั่นเนาะคือปล่อยไปหลายตัวแล้วซั่นเนาะ
ย
อื
อืม
ม
จังได๋จะมาเข้าออมสินเต็มๆหมดเลย
อ
ออกคักออกสามตัวได้
ืม
เอฟซีว่า
เออหาผู้ก็มาจับเอาน้ำเจ้าของหาใส่กันเอาหาสามเก้าก็เต็มๆเลยออมสินอยู่นี่
ครับผม
คันแม่นว่าลอยมาบางอันนั้นสามแปดก็ใช่นี่เนาะก็สิเข้าล่างแม่นบ่ล่ะ
อืม
สามแปดแปดสามนะมันออกล่างอีกนะตัวเก่าไหม
ครับผม
ปู่
อืม
อ
มันืว่าเป็นสามเก้าซั่นอ้าวขึ้นเตียมนึง
ม อืม
แต่บัดได้จับเอาหาน้ำเจ้าของหาใส่เอาสามตัวมา
อื
เอาเป็นเขาออมสินเขาเจ้าโทรมาบอกโอ้ยเลขผู้เขาออมสินเต็มๆเลยว่าซั่นอ้าว
ม ครับผม
ว่าว่าสามแปดซั่นเนาะ
โอ้ <laughs>
<laughs> ที่ได้เขาล่างนี่เนาะ
อืม
โดยมากเขาเจ้ามื้อนั้นจะจะพากันจะเอาจะเลขใหญ่นี่เนาะ
ครับผม
มีความสินมันบางคนก็บ่เอานั่นดีนะมันไปเขาออมสินซะ
อืม ครับผมเนาะ
ให้เขาเลขใหญ่เนาะให้ขอเลขใหญ่
ขอเลขไงครับรัฐบาลไทยขอ
เออเออบ่ต้องบ่ต้องให้ไปทำบุญเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นสิสับสน
อ่าขอรัฐบาลไทยเนาะพี่น้อง
อืม
อืมเอารัฐบาลไทย
เด้อ ฝากไว้จังใดจังรอติดตามไปนำกันครับเนาะ
อืม